จำปี พากูไปเบิ่งดวงดินะเดี๋ยวนี้ดวงกูบ่ค่อยดีเว้ย
เจ้าเป็นหยังคือสิได้ไปเบิ่งดวง
ย่างลงตะล่างหัวกูพัดไปตำคางยังเจ็บบ่เศร้านี่แม่ แม่มึงเห็นบ่นี่
เอา อืม
ย่างออกหลังบ้านพัดใกล้ง่วงปะจิกขากูอีกบาดนี่
ฮึ
บัดนี้กูย่างออกไปหน้าบ้านมาพะไลกัดที่เดี๋ยวนี้
เบ ย
โอ้ย พากูไปดินะเดี๋ยวนี้นะ
เจ้าสิไปเบิ่งดวงทางใดเดี๋ยวนี้นะ
นี่นะบ้านกกอกนี่นะเขาว่าหมอดูแม่นแม่นเด้
บ้านกกอก
เออ
เว้ย คันว่าบ้านกกอกข่อยก็คิดพ้อแต่ลุงพลเท่านั้นแล้ว
เฮ้ย
ถึงฝนจะตก ถึงฟ้าจะร้องทำไมได้เห็นหน้าน้องพี่ก็จะนอนไม่หลับ <laughs> เอาเด็กหน่อยมื้อนี้เฮ็ดหยังสู
เอ้าพ่อใหญ่มาก็ดีแล้ว เลอฟ้าที่เขาโฆษณาทางวิทยุนั่นมันเป็นจังได๋หึ
สนใจฉันบอก
เออ
เอาถ้ามึงสนใจก็ถามอีจำปีฮันเด้มันใส่อยู่เป็นประจำมันตัว
แม่นบ่จำปี
แมน เลอฟ้าผลิตภัณฑ์สำหรับสุภาพสตรีข่อยกินเป็นประจำนี่พกติดตัวตลอด
โอ้เลอฟ้าว่าติ
เจ้าอยากได้อยู่บ่อาเตี้ย
เออ
คันอยากได้โทรสั่งน้ำบุญมาพันดวงเด้อ ศูนย์ แปด เก้า สี่ สอง สอง สาม สี่ เจ็ด หนึ่งเพิ่นส่งฮอดบ้านพุ่นตัว
บ่
อืม
เฉพาะมึงงามเนาะ
เอามา
ไม่กูก่อนเป็นหยัง
โอ้ยโทรสั่งเอาโลด
สนใจกูแน่สู
ดื้อ
เอา สูพากันไปเหตุการณ์เหตุงานก็พากันนอนเล่นเฉยอยู่
บ่ ข่อยขี้คร้าน
โอ้ย ไปเหตุการณ์เหตุงานก็ได้มองละเดือนสองเดือนก็เศร้า มันก็บ่ไปนามาหลังเดียว อีอันนี้ก็คือได้ยินข่าวว่าไปเฮ็ดธุรกิจน้ำเขาสั่น
ธุรกิจค่อยน่ะบ่พ่อใหญ่
เออ
มันบ่ไปใส่มาใส่ค่อยก็เลยเศร้า
เอา มันก็บ่ไปใส่มาใส่แล้วสูก็บ่พากันไปใส่มาใส่จักเถื่อ
ว้าย
มานอนรอคอยวาสนาอยู่จังสิ เฮ้ย
พ่อใหญ่แฮก สงสัยสิเป็นน้ำดวงซุ่มข่อย
นั่นไปโทษดวงโทษวาสนาได้บาน
เออพ่อใหญ่ช่วงนี้ดวงค่อยบ่ดี ค่อยว่าสิไปเบิ่งดวงอยู่ดอก
โอ้ยสิไปดูให้มันยากให้หยังเนาะ
หมอดูอยู่บ้านกกอกนั่นเบิ่งแม่นแม่นเด้ ทักอดีตกะทึกเบิ่งอนาคตก็ได้
โอ้เว้าอยู่เดี๋ยวนี้จากหัวอนาคตว่าซั่นเถาะ
แมน
ห่วย กูเพิ่งคิดพ้อ คันว่าอยากฮู้จักอนาคตหั่น พระอาจารย์เพิ่นเอาของดีให้
ของดีอย่างอีก
ของขลัง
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 เออ เอามือมา เอาให้จำปีอันหนึ่ง
เอาจะปี
คนละอัน สูบกำไว้แล้วหลับตา
รับตาเลยแม่นบ่
เออตั้งสมาธิดีๆแล้วสูจะเห็นภาพอนาคต
หลับตาเตี้ยหลับตา
เป็นจังได
บ่เห็นหยังเลยเจ้าตัวค่อยเป็นบ่นี่
โอ้สิตัวจังไดตั้งแต่มึงดีๆ
โอ้ย บ่เห็นหยังเลยพ่อใหญ่ แล้วมีแต่ความมืด
เออหันละความมืดนั่นละคืออนาคตของสูหัน อนาคตที่มืดมน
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 เออ
ว้าย
ถ้าสูขี้คลาดนอนเว้นมันก็บ่มีอนาคตแล้ว ต้องไขว่คว้าหาโอกาสกันทั่ว
พ่อใหญ่ก็ได้เนาะ บอกค่อยดีๆก็ได้ตัว
โอ้ย ขี้คลาดมันก็บ่ไปใส่มาใส่แล้วเนาะ
เอาเอาขึ้นไปของขังเจ้า
เอานี่
เอาไปขังอยู่เฮือนเจ้าโลด
เอาทางยังไงบ่แม่นไก่น้อย ผู้จักของดับของดีเนาะสูเนาะ หลวงพ่อวัดป่าพุ่นเด้อเอาให้